เออใครอยากเจอไอ้บอยก็ไปร้านพี่เปาอะครับใครอยากเจอไอ้บอยนะใครอยากเจอไอ้บอยที่อยู่แก๊งเราอะ ไปร้านพี่เปานะครับสายสี่นะบอยทำงานอยู่นั่นนะครับ มึงรออีโบเลยไง
ในบ้านอยู่ในบ้านมันหนีไปคนหนึ่งอะนะมันเบิกรถหนีไปละ
เออเออ เอ้ยเดี๋ยวกูเอารถทับพี่เบิร์กไว้ดีกว่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันเบิกได้อยู่ดีเบิกได้อยู่ดี อยู่ไปเลยเบิกได้
ไปเจอเฉยไม่ซื้อของแค่เข้าร้านพี่เปาก็ดีใจแล้วมั้ง แค่คนเข้าร้านเยอะๆอะ
แต่เราไม่มีระเบิดเลยนะ ตัวเปิดด้วย
มีระเบิดมามีระเบิดมามีระเบิดเดระเบิดเดมีคนหนึ่งอะอยู่ในบ้านอะผู้หญิงมั้ง
ระเบิดดิ
งั้นกูต้องไประเบิด
เบิดดีเหี้ยเลย
มีระเบิดไหม
ใช่
มีไหมอะ
เดี๋ยวรอนี่นะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มีหมา อุ้มไหมอ่ะ
เออเดี๋ยวนะครับมันไม่ใช่ <laughs> ขายกันตรงนี้เลยเหรอใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นขายกันตรงนี้เลยไง กะเป็นเศรษฐีเลยไง พี่แจ็คบอกให้เปิดสอบประชาชนอ่ะเอามา20,000ครับเอามา20,000เดี๋ยวเปิดให้รอบเดียวเลย คนเดียวเลย พีเอ็กเอาเปล่าพีเอ็ก20,000เอาเปล่าพีเอ็ก20,000เอาเปล่า เอ้ากระสุนหายไปไหนอะ สัตว์เนี่ยลงน้ำ ใช้ได้แบบนี้ใช้ได้ ไปไหนแล้ววะ ดูขวาขวา
You บอกกับกูยังไม่พอ ขอโทษที่ทำให้เธอรอ ย้อนกลับไปให้เป็นเหมือนแต่ก่อน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอน I ain't got time for all them hoes เมียมึงบอกว่ามึงโง่ พวกมึงแม่งคนกะโล กูแค่ไม่อยากจะพูด yeah กูก็แฟง She wanna dance เลือดเป็นสีแดง กูมากับรถแรง กูมากับสไตล์
I'm here, I'm here, I'm go, I'm go นะ you okay? เอ้ย
เขานอนกันแล้วพี่อะเมื่อไหร่นอน 555
ครับ กระสุนไม่มีครับในตู้ไม่มีละ
ไปฟ้าเออมึงระเบิดอะไรเดี๋ยวกูไปช่วยพี่ตีข้างล่างอะ
แค่นั้นแหละวันเนี้ย ฟังนะคะถ้าไม่เข้ามากูแจ้งใบไอ้เหี้ยขยะ บอกแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ยบั่นเขี้ยวเฮ้ยกูด่าจริงเพื่อน
รอเลยรอเลย แกลอกเดียวเลยแกลอกเดียวเลย
เพื่อนมันหนีอ่ะไอ้เหี้ย กดผมในคุกไงเพื่อน
ใช่สัตว์มันกักกูไว้90
กด
นาทีข้างในอ่ะ
<laughs> เออ เหี้ยมันกดเราอ่ะซามูเราอ่ะเพื่อนผมไม่ยอมมันเลย ไอ้เหี้ย
มันกำลังเข้ามามันเข้าไปกี่คนละ
ไม่รู้กูเพิ่งมา แต่มันต้องมีสักคนแหละที่ยังไม่ได้เข้ามาเดี๋ยว
ไอจุกบอกหนีไปสามละ
ให้เขาเช็ค
หนีออกบ้านอ่ะ
เดี๋ยวให้เขาเช็คเอาย้อนหลังเอาใครไม่เข้ามาให้แม่งโดนให้หมดเลย
มันไม่เข้ามาเลยเหรอพี่
ไอ้เดี๋ยวมึงไปดูรอบๆบ้านแบ่งคนไปดูรอบๆบ้านด้วยมันเผื่อมันปีนระเบียงออก
นี่ไอ้ เฮ้ย30 นาทีนะไอ้เหี้ย
ยังแม่งไม่มีเลยเหรอ
อย่า
เกินไปหรือเปล่าเอ๊ะกะไปส่งหมอแล้วนะเพื่อน
มาเรา เลย
ใจเย็น
เหลืออยู่ โอเคเหี้ยแปะตายอีก เดี๋ยวรอหมอมาแล้วกันไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยทีซีโคตรเท่อะเหี้ยดูเลยอากาศ
เพื่อนกูดูเดี๋ยวดูเพื่อนกูปัดใหญ่เลยเพื่อนกูอะ วะดีครับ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 
ไอ้จุกมึงอยู่ไหนอะเพื่อน
กูดูในบ้านเดี๋ยวกูดูตรงระเบียงให้
มาช่วยหน่อยครับมาช่วยหน่อยครับตรงนี้ครับตรงนี้
รถบักตาย
เฮ้ย
รถใครวะ
ไอ้อากาศมึงเข้ามาเช็คห้องคนละห้องกู
ช่วยครับศพหนึ่งครับศพหนึ่งตรงนี้ช่วยหน่อย
มึงได้ยินกูป่ะเจนอย่างเงี้ยถ้ากูอยู่นอกอ่ะมึงได้ยินกูป่ะ ไม่ได้ยัดคิวรัวๆเลยเพื่อน
เออเดี๋ยวรอเนี่ยไอ้โง่เอากาแฟมาให้พี่หน่อยดิหน้าบ้านโอเคหน้าบ้านโอเคเอากาแฟมาให้พี่หน่อยพี่ซื้อ
โอเคไปนอนแล้วครับ
เอ้ ยอ้าว เราไกล
ไม่มีมือถือ
วันนั้น
พวกเรา
1 ปีแล้วงับ
โจมึงฮะเอ้ยเดี๋ยวกูดูห้องใหญ่ให้
ให้กับมัน เพราะฉัน
รอเซตยอมอยู่พี่
เฮ้ยแต่มันไม่ค่อยสนหรอกมั้ง
ไม่มา
เชื่อผมปะ มันต้องมีนี่แน่มันต้องมีแบบให้เรารอนานๆแล้วแบบแล้วบอกว่ายัดเข้าเซิร์ฟอะไอ้สัสมีแน่ ไอ้ตัวที่แบบแจ๋วๆอะตัวที่เกนๆอะปากซิ่งๆหน่อยอะมันมาเอาแน่ มันล่อกูแน่นอนไอ้สัส แบบเขาช้าๆ
ไม่บอง
เอาไปอ่านเอาไปอ่าน้
เย พอเป็นวัยรุ่นต้นเดือนคนมีทรงอ่ะดูดิแต่งตัวหล่อด้วยอ่ะพี่
หล่อจริงหล่อจริงเพื่อน
เขาเรียกเขาเสียนะเสียจุกอ่ะ
ส่งเงินแก๊งเท่าไหร่เนี่ยส่งเงินแก๊งเท่าไหร่เนี่ยเวลามันส่งเงินแก๊งเสียงมันต้องดังด้วยพี่โอม
2 ล้านครับลุง2 ล้านครับ
ไอ้เหี้ยมีแต่
ตะโกนเลยอ่ะแบบวันนั้นเดินตะโกนเลยอ่ะ2 ล้านครับ
เหี้ยมีแต่คนจ้องกูอะเวลากูไม่ส่งเงินแก๊งอ่ะมีคนจ้องกูอะ
เรื่อง ได้อะไรครับอ่ะได้อะไรครับสองยังดังออกมาแล้วไอ้เหี้ยแบบ ลั่นเลเบลเลยอ่ะ
ไอ้ไปจอดข้างนอกไอ้บง
เฮ้ยใครวะ
พี่เจ๊พี่คันนั้นเขาบัมรถหนูพี่เลขอะไรนะ
คิดว่านี่ไงโอเค
264
4เอาข้าวด้วยเลขอะไร
เขาไม่ได้คิดว่า LK เขาขึ้นเสียงใส่หนูด้วย
ทำไมอ่ะ
เลข34
พวกผมจิ๊กโก้นะเว้ย
มึงแทงดิ
แทงใครเพื่อน
หัวบูอ่ะแทงดิ
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรไปดึงจ่ายตังค์ก่อนเลขอะไร
34 4,000ครับ
แทงดิมึงแทงดิมึงแทงดิ
แล้วพี่เป็นใครพี่มาสั่งพี่ชายหนู
อะไรอะไร อะ
แล้วพวกกูจิ๊กโก้นะ
ต้องทำอ่ะ
ไอ้เจ๊มึงแทงพนักงานกูทำเหี้ยอะไร ที่มึงออกจากกิจกรรมจากกูไปเลยกูไม่จ่ายเงินได้มึงละไอ้เหี้ยนี่ แทงน้องกู
ผมผิดอีก ประชุมที่จบ
แทงเขาทำเหี้ยอะไรมึงเขาเป็นผู้หญิงมึงเป็นผู้ชายมึงแทงเขาทำเหี้ยอะไร
ไม่ได้แทงพี่ แกล้งมันเฉยๆแกล้งน้องมันเฉยๆพี่
พี่ว่ามีปะ แบบรอกดเข้าคิวอะรอกดเข้าคิวตอนสุดท้ายอะ
มีน่าจะมีแต่พี่ได้เคสหนึ่งแล้วแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เบา หน้าโรงพยาบาลเคสหนึ่ง
จริงเหรอพี่
เจอหน้าโรงพยาบาลเคสหนึ่ง
เดี๋ยวขออุ้มเดี๋ยว
ไปไหนรับไปไหนรับ
เอ้าแล้วมึงไม่สั่งกาแฟกูอะ
แกไอ้เหี้ยชิบหายละแป๊บนึงโทรกลับก่อน
มึงเป็น
ไม่มีว่ะ
สัตว์ฮะ
2 ล้านครับ เอากาแฟมาให้แจ็คก่อน
ส่งแล้วครับส่งแล้วพี่ตอมส่งแล้วครับ2 ล้านครบแล้ว
ไหนนี้ห้ามยอมนะครับ
จะมีชุบป้าชุบน้องเอ็มันสลบไหม กาแฟอยู่กับน้องมัน
ได้
เอามาชุบ
ไม่บอกล่ะ ไม่เปลืองของ
ลงเลยไม่เป็นไรลงเลย เฮ้ย
ไม่เซฮายมันอยู่
ปล่อยมันเอ่อเลยก็ได้
ใช่เหรอมันอยู่เหรอมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไล่ผมอยู่พี่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
หลบหลบหลบ
ไม่ในบ้านมันก็มีอยู่เว้ย
ไอ้โป่งโป่งเอ้ย
หรือว่าไง
ไม่
ไม่ใช่
ไอ้โป่งโป่งเอ้ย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 
ขออนุญาตไปเลย
ไอ้โป่งโป่งเอ้ย
ถ้ามันจะเล่นอย่างนี้ได้
ไปส่งครับ
ได้เลยได้เลยชิลแล้วกูชิลเลยเพื่อนกูชิลจัดอะ
ไปนะแจ็คเพื่อน ไอ้เอากาแฟเพื่อนพี่หน่อยดิ
บงเลขอะไรบง
9
เดี๋ยวพี่
เองครับ พี่เอาไซส์อะไรครับ เอาไซส์อะไรครับเอากี่แก้ว ก็เอากระเป๋าอะไรครับ
ลูกค้าประจำจำไม่ได้ครับเมนูที่ชอบสั่งอะ
จำได้ครับ
จำได้แล้วถาม
เชียร์หนึ่ง
ชอบกินผัดเผ็ดกิ้งกือบง กินไปเลย
เผื่อพี่อยากลองอะไรแบบว่าไม่เหมือนเดิมดูไงครับ
อุ้ย
กระเป๋าอะไรครับ เดาเอาแล้ว
แบบใส่ชุดนักเรียนนะครับ
วันนี้โทรหาทากะหรืออะไรนะทากะมันชื่ออะไรนะโอฟิล์มน่ะชื่ออะไรนะ
โอ้ลองนะ
ขอเอ็มอีกแก้วนึงขอเอ็มอีก
คุณโง่โทรหาฟิล์มไม่ยังครับวันนี้
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับ
ไอ้โง่ที่โชคที่โชคล้อนี่ใช่นี่ปะ
โทรหาฟิล์มนะครับวันนี้โทรหาฟิล์มนะวันนี้โทรหาฟิล์มนะฟิล์มเหงานะวันนี้
กูรู้ละว่าที่โชคพูด ใช่ใช่ใช่
โง่โทรหาฟิล์มไม่ยังครับ
ขอ S ไม่ได้ขอ M
เฮ้ยเลือนไปไกลดีขี้เลือน
ให้เปิดเพลงวะ
ไอจุกไอจุก
เขตแซ่ไง
ขอบคุณครับทานให้อร่อยนะครับ
เฮ้ยเจ๊หมาเอากาแฟมาดิ
แฟซื้อดิ
มีใครคุยกับน้องดีๆเลย
ซึ่งราคาพอครับพี่เป็นค่าชุบเพื่อนหนูครับ กระเป๋า
กาแฟแก้วนึงครับ
ซื้อครับต้องซื้อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ซื้อไงซื้อไม่มีบิด
ครับ
ครับ คุณ
เอาไซส์ใหญ่สองไซส์ใหญ่สอง
ของแถมครับ
แถมทำไมถ้าพี่โดนฆ่าน้อง
โทรศัพท์ปลอมไม่ใช่ ข้าวอ่ะข้าวไอ้โง่ข้าวพี่อ่ะ ซื้อไง พี่มีกี่โอนตามไป40,000ไอ้โอนขึ้นมาเลย
อะไรอะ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 
สเต็ปไงสเต็ปสะบัดมีดไง
ทำก็ไม่เป็นในสัตว์
ไอ้เหี้ยก็มันมึงวิ่งหนีก็มึงวิ่งหนีอะก็ไม่โดนอยู่
สอนทำปะ เนี่ยโดนปะ
อ่ะมึงให้กูโดนไปละเอาป่ะกูทำให้มึงโดนได้ป่ะ
เดี๋ยว
มึงจะวิ่งหนีทำเหี้ยอะไรจะวิ่งหนีทำเหี้ยอะไร
เนี่ยอะไรปัดไปทำไมตรงนู้นกูอยู่ตรงนี้ปัดทำไมอะ
อ่ะกูวิ่งอ่ะกูวิ่งบ้ามึงทำกูได้ป่ะล่ะอ่ะกูวิ่งอ่ะกูวิ่งอ่ะ เว้ยไอ้เหี้ยสะบัดมีดดิมึงจะทำงี้ดิ ได้แจ๊กกรอบไม่มี
หายแล้วเหลือแค่เลือดทีเดียว
เจ๊จุกเนี่ยเย้คิดถึงไงจุกเพื่อน
วันนี้โทรหาพิมพ์นะครับวันนี้โทรหาพิมพ์นะครับ
เออ โอ้ยเฮียมันไม่มาไหวแจ็ค จอดตรงนู้นเลยรีบไปรีบไปเดี๋ยวซวยเดี๋ยวซวยรีบไป
ไปขี้กลัวเหมือนเหี้ยเจ็ตเลยสัตว์โคตรขี้กลัว
แล้วมั้ง
เหี้ยเจ็ตเป๊ะเลยอ่ะ
ไม่อยู่ที่ใจมันเว้ยเนี่ยอยู่ที่ใจมันเว้ย
มันจะอยู่ในบ้านกี่คนนะที่เราเฝ้าอ่ะมัน
ตอนที่กูเข้าไปบวกอ่ะ10 บวก 10 บวกตอนที่กูเข้าไปตายในบ้านมันน่า
กูเห็นมันเพิ่งมา3 คนนะถ้ากูเข้ามาเร็วสุดนะกูเข้ามาเลขที่16อ่ะ
เยี่ยมาดีตัวหนีเลยอะพักบ่ายเยี่ยมาดีอะ
ไอ้ดิมึงสงสารดิมึงสงสารดิว่าทำไมตีหนึ่งตีสองเขาไม่อยู่วะทำไมตอนบ่ายออกมามึงสงสาร
ไม่ตัวหนี ตัวหนีจริงอ่ะมึงรู้วะตัวหนีจริงคือใครวะ จากที่ไปสัมผัสมาใครหาย
มึงไงเฮีย
ไอ้เฮียม่วงไงสัตว์หายไปเลยเฮีย
แกไปว่ามันเพื่อน มันมาเพื่อน
แต่มึงหายจริงตีสองเมื่อวานมึงหายไปไหน อะ
หายไปในคุกเพื่อน
หายเฮียอะไรหายไปเลยสัตว์
ดูดเพื่อนคุกดูดเพื่อน
เออคือมันดูดไม่รู้อ่ะ
แต่กูหายไปตอนตีสามมัน
ใครบีบแต่ไว้สัตว์บีบทำคุยอะไรวะอ๋อเฮียโทษที
เฮียทากากไอ้เฮียบีบแต่เขาไอ้สัตว์
อ๋อ
ไอ้แจ็ครถพอร์ตนี่รถพอร์ตนี่คือรถรุ่นอะไรวะพอร์ตอะ
มึงเอารถอะไรมาวะ
เดียวใช่ปะ
ปอร์เช่ไงสัตว์
เออปอร์เช่ก็คือปอร์เช่เดียวเลยใช่ปะ
ใช่มันเรียกหลายชื่อปอร์ตปอร์เช่พอช
เราต้องพิมพ์ยังไงว่ามัน
โปเชเย่อะที่มึงอ่านอะวันนั้นอะโปเชเย่อะ
ปอร์เช่ปอร์เช่
มึงอ่านว่าอะไรนะ
โปเชเย่
โปเชเย่
ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยยาวอ่อนเหี้ย
โปเชเย่
ที่มึงอ่านโปเชเย่
ที่มึงสะกด
เสียเลยเสียเลย
พอร์ตอะพอร์ตอะมันมีกี่รุ่นวะพอร์ตอะพอร์ตก็คือพอร์ตเลยเหรอรถพอร์ตอะ
พอร์ตก็คือพอร์ต
ดี
อกหักที่มึงสะกดคำว่าอกหักที่มึงเนื้อเนี่ย คำว่าอกหักหรือมึงสะกดคำว่าเนี่ยมีคำว่าสระโอเอาอ่างก็ไก่โอกหัก
หนูโอกหักอะวันนี้หนูโอกหักอะ
ที่มึงพิมพ์หาสาวในแชทนะเพื่อนโอกหักอะเพื่อนสระโอเอาอ่างก็ไก่อะเพื่อน
เสียจุยเสียจุยจัง
โอกอะเพื่อน หลุดอะ
เว้ยอะไรเหี้ยภาษามึงไงเหี้ยเจ๊
มาดิมาดิเวลานี้ดิเวลานี้หลุดแล้วดิ
ตามึงอะหลุดคุยเลย
เวลานี้มึงหลุดแล้วดิเพื่อน เวลาแกเวลา
โจกเบาได้เบาโจกหัวมึงถึกเดียถึก
ภาษาเวฟ
คุยมึงอะโห
อะไรอะกู stream อยู่ไอ้สัส
เหี้ยโอ้ยเหี้ยก้อนเอ๋ยเหี้ยแบบนี้ใส่ไว้อะ เว้ยเหี้ย
พูดไม่พอเลย
เจ็ดเลย
มึงทำฟอร์มเป็นคนดี
ไม่กูไม่เคยพูดอย่างนี้
กูไม่เคยด่ามึงอย่างนี้เลย
ไม่เคยพูดแบบนี้เลยแบบที่มึงพูดอะ
ใครปลูกฝังไว้ก้อนไอ้เหี้ย
ด่าแต่คน
เจ็ดชัวร์เลย
กูด่าแต่คนอื่นไม่กูด่าแต่ฝั่งตรงข้ามกูไม่เคยด่าอย่างเงี้ยไม่เคยไอ้เหี้ยไม่มีอ่ะ
พวกมึงนี่มันเสแสร้งกันดีจริงเลยว่ะกูชอบ
กูไม่ได้เสแสร้งไอ้สัตว์แต่กูว่ามันไม่เหมาะไงไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยหัวแดงเนี่ยตัวดีเลยสัตว์ในดีเอสที่พูดไม่หยุด
เพื่อนไม่เคยเพื่อนไม่มีเพื่อนแกใส่ร้ายผมดิเพื่อน ผมไม่เคย
กลับมาบ้านหน่อยได้3เคสมาได้3เคสแล้ว
ไปช่วยเพื่อนไอ้เหี้ยมาดีไปเลยมึงอะไปเหี้ยมาดีมึงอะไปเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอู้ไปดิ เหี้ยหนี
เฮ้ยตำรวจส่งเองเหี้ย
ใช่มาดีไปก็คือไอ้มาดีหายนะถ้ามันไปอ่ะ
เอาถ้างั้นเอ้ยงั้นกลับเลยก็ได้เหี้ยไม่ต้องรอแม่งแล้วไอ้สัตว์กูว่าแม่ง
มาดีไป
มากัน3คน
คือถ้ารอเราคือถ้ารอเราไปเสร็จแล้วมันก็จะเข้าเว้ยมึงเชื่อกูเลยกูสาบานเลยก็เข้าเชื่อกูเลย
บ้านผมก็เปนะยังไม่เข้าบ้านนะบ้านโดน
จริงครับน้องจริงครับน้อง
บ้านโดน
ไอ้บ้านเล่นได้นะเรามี16คนมันมี16นะเว้ย
กลับ
พี่ขอเปอยู่
10กว่าคน
ไปเลย
ไปเลยเฮีย
เอาไงพี่เล่นบ้านไหมผมจะได้เอาศพห่อ
ไม่ใช่เล่นบ้านไม่ใช่เล่นบ้านคือเราอ่ะเล่นเราอ่ะวนกลับบ้านได้หมายถึงเข้าใจปะ
ครับ
ไทยอยู่ป่ะไทยอยู่ป่ะ
เอาห่อมาดิเดี๋ยวกูไปเคสหนึ่งเอามากูไปเคสหนึ่งดิ
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่
บ้านนานแล้ว
กูกลับบ้านอีก
มันต้องมาเปลี่ยนกับพี่มันต้องมาเปลี่ยนกับพี่มันต้องมาเปลี่ยนกับพี่
เอาตังค์ไปดิตังค์ไปดิ
มันหนึ่งเลขอะไร
เลข96เน้นเลยขอเน้นเลยแบบตั้งใจ
อุ้มไงก็เออวะกูว่ามันเนี่ยถ้าตอนเนี้ย
ได้เพื่อนผมตั้งใจเลย
ชัวร์
โฟกัสเลย
ชัวร์เพื่อน
เคสเนี่ยผมโฟกัสเลยไอ้สัตว์ ตอนแรก
แย่งพี่
ตอนแรกก็เริ่มหนุกตอนนี้กูเริ่มแบบอยากเอาแบบเอาจริงแล้วไอ้เหี้ยเอาแบบเอาจริงๆกับแม่งไอ้สัตว์
ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินได้เชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน